เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้เรามากินหมูมะนาวแซ่บๆกันเลยค่ะ ไปชมวิธีทำพร้อมกับเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะอีฟได้หมูแบบนี้มาค่ะ ก็น้ำหนักประมาณ 3 ขีดนะคะ 1 เสิร์ฟกำลังพอดีเลยค่ะทุกคน นำมาหั่นให้บางๆแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกเป็นส่วนของหมูที่ติดมันก็ได้นะ มันจะได้แบบว่านุ่มๆค่ะ อันนี้เป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่ชอบความเลี่ยนของการหมักจากเบกกิ้งโซดานะ นี่ค่ะ เอามาหั่นบางๆแบบนี้เลย แล้วเราก็จะนำไปลวกจ้า ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ลวกเลยค่ะ จะใช้วิธีลวกไม่นานนะคะทุกคน เพราะว่ามันบางมากๆเลยค่ะ แล้วก็นุ่มแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำน้ำจิ้มค่ะ อีฟก็จะมีพริกยาวๆแบบนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นพริกของเป็นของแขกนะคะ เอามาจากช่องฟรีซค่ะ แล้วก็เอามาหักเป็นท่อนๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นนะคะ ใส่กระเทียมลงไปด้วยจ้า ที่ปั่นวันนี้ก็จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ ก็คือจะใช้วิธีการดึงค่ะทุกคน อีฟเซ็งนะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟฟ้าขนาดเล็กมันพังง่ายมากเลยค่ะ ใช้พังไปหลายอันแล้วนะคะ ก็เลยใช้แบบนี้ประหยัดไฟฟ้า ลดการใช้พลังงานนะคะ ลดโลกร้อนด้วยนะทุกคน ใช้เวลาปั่นแค่ประมาณ 2 นาทีนี่ค่ะ ดูความละเอียดสิคะทุกคน เหมือนเครื่องเป๊ะเลยจ้า มันจะมีใบมีดนะคะ 5 ใบเลยค่ะ ความละเอียดค่อนข้างสูงนะทุกคน ใครอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างจ้า ส่งเร็วแล้วก็ราคาถูกจนงงเลยทุกคน ก็มีทั้งยุโรปแล้วก็ทั้งเอเชียนะ จากนั้นเราก็มาทำน้ำจิ้มค่ะ บีบมะนาวลงไปค่ะ หมูมะนาวนี่ก็คือจะต้องเป็นรสชาติเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะ อีฟใช้มะนาวประมาณ 1 ลูกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ถ้าใครกลัวอ้วนให้เลือกน้ำปลาที่ไม่มีโซเดียมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลนะ แล้วก็ตามด้วยผงนัวค่ะ ถ้ากลัวอ้วนก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ เพราะว่าโซเดียมจากผงนัวมันจะทำให้ตัวบวมนะทุกคน นี่ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นตาแซ่บมากจ้า ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวนะจ๊ะ แล้วก็นำมาคลุกกับหมูที่เราลวกไว้แล้วนะคะ สำหรับผักในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่กะหล่ำม่วงแล้วก็บรอกโคลีสดนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำราดนิดหนึ่งค่ะ แซ่บๆเต็มๆจุกๆกันไปเลยค่ะ ใครที่ทำอาหารด้วยบรอกโคลีนะคะ จะบอกวิธีว่าจะต้องฉีกตามแนวก้านแบบนี้นะคะ มันถึงจะไม่แตกเสียหายค่ะทุกคนนี่ดูเลยค่ะ ไม่ร่วงไม่แตกนะคะ ถ้าใช้วิธีหั่นมันจะร่วงแตกหล่นลงพื้นก็เกิดความรำคาญนะคะ ก็นำไปแช่เย็นให้กรอบๆนะทุกคน จะบอกว่าบรอกโคลีเนี่ยต้องกินสดนะ แล้วก็รสชาติเนี่ยพอๆกับคะน้าเลยค่ะ แซ่บมากนะ แล้วก็ตามด้วยใบมิ้นท์นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะได้ความแซ่บความนัวเต็มๆเลยค่ะทุกคน เพิ่มมะนาวสไลด์อันนี้ จะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะ อีฟเอาถ่ายรูปเฉยๆค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทานแล้วค่ะ ใครมีน้ำลำไยก็จัดมาเลยจ้าทุกคน ขอบคุณนะคะที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ม่วนๆจอยๆกันค่ะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ อีฟต้องไปแล้ว พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า